สวัสดีครับ วันนี้เรียนคณิตศาสตร์กับครูเซิน EP ที่ 2 นะครับ วันนี้คุณครูจะนำเอาข้อสอบ โอเน็ตคณิตศาสตร์นะครับ ที่เพิ่งสอบ ไปเมื่อเดือนกุมภา วันที่ 11 นี้นะครับ ข้อสอบโอเน็ตปีล่าสุดเลยของ นักเรียนชั้นป.6 นะครับสำหรับนักเรียนที่จะเตรียมตัวสอบโอเน็ตในปีต่อๆไปนะครับ เป็นข้อสอบที่หลายๆคนบ่นว่ายากปีหนึ่งเลยนะครับ มาดูสิว่ายากจริงไหมนะครับ อันดับแรกเรามาดูเลยข้อสอบชุดนี้ใช้เวลาทำอยู่ 1 ชั่วโมงนะครับ แบ่งเป็น 2 ตอนนะครับ ตอนที่ 1 ข้อ 1 ถึงข้อ 11 นะครับ ข้อละ 6.5 คะแนน ตอนที่ 2 ข้อ 12 ถึงข้อ 15 ข้อละ 7.125 คะแนน คะแนนต่างกัน ไม่มากนะครับสำหรับ 2 ตอนนี้มาดูข้อ 1 กันเลยครับ มาดูข้อ 1 กันเลย ข้อ 1 ผลลัพธ์ ของ ในวงเล็บนะครับ คือการลบ บวกกับ ในวงเล็บการคูณข้อนี้ไม่มีปัญหาครับ มีวงเล็บครอบอยู่ นักเรียนก็ทำในวงเล็บก่อนได้เลยครับ ทำในวงเล็บ วงเล็บแรก 348,951 ลบกับ 159,843 นะครับได้เท่าไหร่ครับ3ลบ1ไม่ได้ยืมมา เป็น ไม่ใช่ 12 ครับ 11 ครับ 5 โดนยืมไป 1 เหลือ 4 11ลบ3เหลือ เท่าไหร่ครับ 8 4ลบ4เหลือ 0 9ลบ8เหลือ 1 8ลบ9ไม่ได้ยืมมา 1 เป็น 18 4โดนยืมไป 1 เหลือ 3 3ลบ5ไม่ได้ก็ยืมมา 1 3โดนยืมไป 1 เหลือ 2 18ลบ9เหลือ 9 13ลบ5เหลือ 8 2ลบ1เหลือ 1 นะครับ วงเล็บแรกเก็บไว้ก่อนนะครับ ได้ 189,108 ต่อไปมาดูวงเล็บข้างหลังครับ เป็นการคูณเลข 2 หลัก อันนี้เราจะเสียเวลาคิดคำนวณนิดนึงนะครับสำหรับข้อแรกนะ 5 8 40 ไม่ทดแล้วนะครับ เพราะข้างหน้าเป็นเลข0นะครับ 5 1 5 5 9 45 ต่อไปเติม0 1ตัว1คูณ8 8 1คูณ0ได้0 1คูณ1ได้1 1คูณ9ได้9จับมาบวกกันเป็นเท่าไหร่ครับ0บวก0ได้0 4บวก8เป็น12ทด1 1บวก5เป็น6 5บวก1เป็น6 9บวก4เป็น13นะครับวงเล็บข้างหลังได้ 136,620 นะครับ ก็จับมันมาบวกกันนะครับ 189,108 บวกกับ 136,620 บวกกันได้เท่าไหร่ครับ8บวก0ได้8 0บวก2ได้2 1บวก6เป็น7 9บวก6เป็น15ทด1 8บวก3เป็น11บวกทด1เป็น12ทด1 1บวก1เป็น2บวกทด1เป็น3ตอบ 325,728 ครับตอบข้ออะไรครับ ตอบข้อ1นะครับ 325,728 มาดูข้อ2กันเลยครับ สมหญิงขายที่ดินได้เงิน นำเงินที่ได้ไปซื้อทองคำนะครับ ไปซื้อก็ลบเนาะ โดยเงินส่วนที่เหลือจากการซื้อทองคำไปแบ่งให้ลูก คนละเท่าเท่ากันแบ่งให้ลูก5คนก็คือหารนะครับ อยากทราบว่าสมหญิงจะได้เงินคนละกี่บาท จากสถานการณ์โจทย์ปัญหาข้างต้นข้อใด ไม่ถูกต้องนะครับเรามาพิจารณาเป็นข้อๆไปเลยนะครับ ข้อ 1 ลูกของสมหญิงแต่ละคนได้เงินคนละ 123,650 บาท นี่เรายังไม่ได้คิดเลยเนาะ คิดก่อนนะครับสมหญิงขายที่ได้ ขออนุญาตเขียนข้างล่างนะครับ 763,250 บาท นำเงินที่ได้ไปซื้อทอง ซื้อทองก็ไปลบ กับ 145,000 บาทนะครับ เหลือเท่าไหร่ครับ0ลบ0ได้0 5ลบ0ได้5 3 2ลบ0ได้2 3ลบ5ไม่ได้ยืมมา1เป็น13 6โดนยืมไป1เหลือ5 13ลบ5เหลือ8 5ลบ4เหลือ1 7ลบ1เหลือ6 สมหญิงจะเหลือเงินอยู่ 618,250 บาท เอาไปแบ่งให้ลูก 5 คนแบ่งก็คือการหารเนาะ 618,250 หารด้วย 5 ดูซิว่าได้คนละกี่บาทครับ 5 อะไรได้ 6 5 1 5 ลบกันเหลือ 1 ดึง 1 ลงมา 5 อะไรได้ 11 5 2 10 ลบกันเหลือ 1 ดึง 8 ลงมา 5 อะไรได้ 18 5 3 15 ลบกันเหลือ 3 ดึง 2 ลงมา 5 อะไรได้ 32 5 6 30 ลบกันเหลือ ไม่พอครับ ขออนุญาตต่อตรงนี้นะครับ ลบกันเหลือ 2 ดึง 5 ลงมา 5 อะไรได้ 25 5 5 25 ลบกันเหลือ 0 5 อะไรได้ 0 5 คูณ 0 ได้ 0 เพราะฉะนั้นลูก 1 คนจะได้เงินคนละ 123,650 บาท ถูกต้องไหม ถูกต้อง เราก็ติ๊กถูกไว้ข้างหลังนะครับ ต่อไปประโยคสัญลักษณ์ถูกไหมครับ ลบก่อนแล้วก็มาหาร 5 ถูกต้อง ต่อไปสมหญิงเหลือเงินที่จะไปซื้อทองให้ลูก คือ 628,250 บาท ถูกไหมครับ ไม่ถูกครับ ที่ถูกต้องคือตัวนี้ครับ ต่อไปข้อ 4 เงินที่สมหญิงใช้ซื้อทองคำมีมากกว่าที่ลูกของสมหญิงแต่ละคนจะได้รับไปจริงไหมครับ ซื้อทองไป 140,000 กว่าบาท ให้ลูกไป 120,000 กว่าบาท จริงไหม จริง จริง ข้อนี้ก็ถูกนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อที่ 3 นะครับ เพราะเขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องนะครับ นักเรียนอ่านโจทย์ดีๆนะครับ อ่านโจทย์ดีๆจะได้ไม่พลาดนะครับ ต่อไปข้อที่ 3 ครับ มีเชือกอยู่ 5 เส้น ข้อนี้เป็นการเรียงลำดับแน่นอนเลยครับ เพราะครูเห็นคำว่ามาเรียงกันจากยาวที่สุดไปสั้นที่สุด นั่นก็คือเรียงจากมากไปน้อย นั่นเอง เรียงจากมากไปน้อยอันดับแรกมาเช็คเลยครับ สีขาวยาว 8 เศษ8ส่วน3เมตรเนี่ยเป็นเศษเกินเนี่ยเปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนเป็นจำนวนคละมันจะดูง่ายนะครับ 3อะไรได้ 8 3 2 6 เศษ2ส่วน3 2 เมตรกว่านะครับ2 เมตรกว่า เชือกสีดำก็2 เมตรกว่า สีแดงก็เป็นเศษเกินอีกแล้วเปลี่ยน 6 อะไรได้ 11 6 1 6 เศษ5ส่วน6 1 เมตรกว่านะครับ เพราะฉะนั้นข้อความใดต่อไปนี้ถูกต้องนะ จากมากไปน้อย จากมากไปน้อยก็ไกล ข้อ 1 เชือกสีฟ้ายาวที่สุดสีฟ้าอยู่ไหนครับสีฟ้าสีฟ้าอยู่นี่ สีฟ้ายาวที่สุดจริงไหมครับตอนนี้ เราก็เอาเส้นที่ยาว2เมตรกว่ามาเทียบกันนะครับ เส้นที่ยาว2เมตรกว่ามีสีขาว สีดำ สีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะครับทีเนี้ยไอ้คำว่า2เมตรกว่าเนี่ยมันกว่าเท่าไหร่ครับกว่าเกินครึ่งไหม ปรากฏว่ามันกว่าเกินครึ่งทุกเส้นเลยนะครับ พอกว่าเกินครึ่งทุกเส้นครูก็จะจับเอาเฉพาะ ตัวข้างหลังเนี่ยมาเทียบกันนะครับ เอาตัวข้างหลังนี่มาเทียบกันอย่างเดียวเลยนะครับเพราะตัวข้างหน้ามันเท่ากันอยู่แล้วเนาะ เอามาเทียบกันเลยครับ มีขออนุญาตเขียนใหม่นะครับ2ส่วน3สีขาว3ส่วน5สีดำ3ส่วน4สีฟ้า7ส่วน10สีเขียวนะครับตอนนี้ครูยังไม่ได้เรียงนะ ครูยังไม่ได้เรียงแต่ที่แน่ๆครูรู้แล้วว่าไอเนี้ย สีแดงเนี่ยสั้นที่สุดแล้วนะครับเพราะมัน1เมตรกว่าเนาะ นี่ครูเห็นอะไรแวบๆแล้วเนี่ยข้อ2เขาบอกว่า เชือกสีเขียวสั้นที่สุดจริงไหมครับข้อนี้ไม่จริงกับกากบาททิ้งไปเลยสั้นที่สุดคือสีแดงนะ ต่อไป ข้อ1ข้อ3ข้อ4ยังตอบไม่ได้นะครับมาเปรียบเทียบกันก่อนคูณไขว้ก็ได้นะ คู่แรกนะคู่แรกก็คือ ขาวเนาะ ขาว ดำ ฟ้า แล้วก็เขียวนะครับ คูณไขว้ได้เลยครับคูณไขว้ ง่ายๆนะครับ5 2 10 3 3 9แสดงว่า10เป็นไงกว่า9ครับ10มากกว่า9ใช่ไหม แสดงว่าขาวต้องมาก่อนดำเพราะเขาให้เรียงจากมากไปน้อย ขาวมาก่อนดำ ขาวครูขออนุญาตเขียนตรงนี้นะครับ ขาว ต้องมาก่อนดำ ขาวมาก่อนดำนะ ต่อไปมาดูดำกับฟ้าครับมาดูดำกับฟ้าที่ใครจะมาก่อน ดำกับฟ้า ครูขอเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งนะครับ เปลี่ยนเป็นสี เหลืองแล้วกันนะ4คูณ3ไม่ค่อยเห็นนะครับ4คูณ3เป็น12 5คูณ3เป็น15 13น้อยกว่า15ครับ แสดงว่าฟ้าต้องมาก่อนดำนะครับ เพราะฟ้ามันมากกว่านะ ฟ้ามาก่อนดำ ต่อไป ลองมาดูเขียว ฟ้ากับเขียวสิ ฟ้ากับเขียวนะ เอาสีชมพูแล้วกันนะครับ ฟ้ากับเขียวนะ 10คูณ3 30 4คูณ7 28 30เป็นไง 28 ครับ มากกว่าใช่ไหม อ้าว ฟ้ามากกว่าเขียว ฟ้ามากกว่าเขียวนั่นหมายถึง ฟ้าต้องมาก่อนเขียวเนาะ ฟ้าต้องมาก่อนเขียวนะครับ มาดูสิ ข้อ 1 สีฟ้ายาวที่สุดไม่จริงครับ สีขาวเนี่ยยาวที่สุดครับ สีขาวยาวที่สุด อันนี้ยังไม่ได้เปรียบเทียบสีขาวกับสีเขียวเลย ขาวกับเขียว ขาว2ส่วน3 เขียว7ส่วน10 2 10คูณ2ได้20 3คูณ7ได้21 เอ้า ขาวน้อยกว่า ขาวน้อยกว่าเขียวเหรอ อ้าว ขาวน้อยกว่าเขียวงั้นเขียวขึ้นก่อนเนาะ เขียวขึ้นก่อนนะครับ เขียวขึ้นก่อนนะ ขออนุญาตลบตัวนี้เนาะ เรียงถูกหรือยังครับเนี่ย งงเหมือนกันเนาะ ทำวิธีนี้งงเหมือนกัน ไม่งั้นครูจะขอเปลี่ยนวิธีเนาะ เอาทำตัวส่วนให้เท่ากันดีกว่า หาคอรนอดีกว่าง่ายดี ยิ่งทำยิ่งงงนะครับ 3 5 4 10 นะคอรนอคืออะไร แม่2 2เลยได้3ไม่มี2เลยได้5ไม่มี2 2 4 2 5 10แม่5 5เลยได้3ไม่มี5 1 5 5เลยได้2ไม่มี5 1 5หมดละคอรนอคืออะไรครับ2คูณ5คูณ3คูณ2เป็นเท่าไหร่2 5 10 2คูณ5คูณ3คูณ2เป็น10 6 60คอรนอคือ60นะครับคอรนอคือ60ขออนุญาตนะครับขออนุญาตขออภัยด้วยนะนักเรียน คิดแล้วงงนะ ทำส่วนให้เท่ากันดีกว่า ตัวแรก สีขาวนะครับสีขาว คอรนอของเราคือ60 3คูณเลยได้60 3คูณ20คูณทั้งเศษและส่วน เป็น40ส่วน60ต่อไป เขียนตรงนี้40ส่วน60ต่อไปสีดำครับสีดำคือ3ส่วน5ทำไงให้เป็นคอรนอ5คูณ12คูณทั้งเศษและส่วน12 3 36ส่วนด้วย12 5 60 36ส่วน60ขออภัยอย่างแรงเลยครับ ขออภัยอย่างแรง ต่อไปสีฟ้าครับ3ส่วน4 4คูณเลยได้60ครับ4คูณ15เนาะ3คูณ15ได้45 4คูณ15ได้60อันนี้จะดูง่ายมากครับ ถ้าส่วนมันเท่ากันนะต่อไป สีเขียว สีเขียวเป็น7ส่วน10นะครับ7ส่วน10 10คูณอะไรได้60 10คูณ6คูณ6ทั้งบนและล่างทั้งเศษและส่วน7 6 42ส่วนด้วย60ได้42ส่วน60ทีนี้เรามาเรียงได้แล้วครับ อันนี้ง่ายเลยครับง่ายเลย อันดับหนึ่งคือใครครับ อันดับหนึ่งสีฟ้า อันดับสองสีเขียว อันดับสามสีแดงสีขาวอันดับสี่ สีดำและสุดท้ายเลยครับ คอควายสีแดง ข้อใดถูกต้อง สีฟ้ายาวที่สุดจริงไหม สีฟ้ายาวที่สุดจริง เชือกสีแดงยาวเป็นอันดับที่สองจริงไหม ไม่จริง สีดำยาวเป็นอันดับที่สามจริงไหม ไม่จริงนะครับข้อนี้ตอบข้อหนึ่งเลยครับ ข้อนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ เริ่มต้นไม่ค่อยถูกเนาะ ต่อไป ข้อ 4 นะครับ ข้อ 4 เห็นแล้วเห็น keyword แล้ว ลดราคา 15% นะครับส่วนลด 15% โจทย์บอกว่าสมชายซื้อโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง ได้ส่วนลด 15% คำว่าส่วนลด 15% หมายถึงอะไรครับ หมายถึงติด ราคาเท่าไหร่ครับ100ใช่ไหมครับ100 บาทลดไป15 บาทแสดงว่าขายจริงเท่าไหร่ครับ100ลบ15ใช่ไหมครับได้85 บาท ซึ่งส่วนลดเนี่ยคิดเป็น300บาท นี่คือส่วนลดที่เป็นเงินจริงๆนะครับ อันนี้คือส่วนลดที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะ โทรศัพท์เครื่องนี้ติดราคาไว้เท่าไหร่ข้อนี้ ถ้าคนที่ไม่ได้ฝึกมาก็ถือว่ายากเนาะข้อนี้น้อยยาก ประมาณหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ครูจะไม่เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะ ครูจะใช้เรื่องของ เศษส่วนที่เท่ากันนะครับเศษส่วนที่เท่ากัน อันดับแรกครับ โจทย์ถามติดราคา กับโจทย์กำหนดส่วนลดมาให้เพราะฉะนั้นครูจะเอาส่วนลดไว้ข้างบน เนาะแล้วเอาติดราคาไว้ข้างล่าง นะครับ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนลด15บาท จากราคาที่ติดไว้100บาท ถ้าเป็นเงินจริงๆราคาจริงๆ ส่วนลดคือ300บาท ติดราคาไว้กี่บาทไม่ทราบนะครับครูจะใส่เป็น ช่องสี่เหลี่ยมไว้เนาะ นี่นักเรียนคุ้นๆหรือยังครับ อันนี้ข้างบนคือส่วนลดข้างล่างคือติดราคาเนาะ ข้อนี้เรียนสามารถคิดได้แบบการคูณเนาะ ใช้การคูณนะ15คูณอะไรได้300ครับ15คูณอะไรได้300 15คูณ20 15คูณ20 15 2 30ถูกต้องนะครับ15คูณ20ได้300ข้างบนคูณ20ข้างล่างก็ต้องคูณ20ครับ ก็เป็น100คูณ20ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 2,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นราคาที่ติดไว้คือ 2,000 บาทนั่นเอง สำหรับ EP นี้นะครับครูก็ขอจบ ถึง ข้อที่4นะครับไว้มาต่อ EP หน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ